ไหนมาดู
รังลักษณะนี้เป็นไงครับ
ลักษณะนี้ก็ อุดไม่ได้ครับ
อุดไม่ได้เนื่องจาก
เมื่อวานโดนพายุถล่มแกว่งไว้แกว่งมาโดนกิ่งไม้
ปกติแล้วถ้าเผื่อว่ารังมันไม่แตกเราก็สามารถอุด
สามารถอุดที่รูด้านข้างฝั่งขวาเนี่ยครับ
อ๋อนี่มันแตกเลยข้างล่างนี่แตก
แต่รู ข้างล่างนี่อุดไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าสำลีมันโดนน้ำมันแล้วมันหนักมันไม่สามารถที่จะอุดอยู่ได้
อันนี้คือต่ออะไรครับอย่างนี้
ต่อหัวเสือครับ
ต่อหัวเสืออันตรายไหม
อันตรายอยู่ครับ
นะอันนี้คือรอให้มืดนะ
รอให้มืดแต่คือวันนี้ยังไงก็อุดไม่ได้ต้องเผาอย่างเดียวครับ
ครับ ต้องเผาอย่างเดียวนะ
ครับ
มันก็ต้องนี่เพราะว่าอันนี้คือเรามามันอยู่ใกล้คนด้วยอันตรายเนาะก็ต้องเอาออก
ครับปกตินี่ก็คือไม่เคยได้เผาหรอกชอบอุดมากกว่า
โอเค
อุดแล้วมันจะดูน่าดูกว่า
โอ้นี่รังใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูไม้ผู้พิชิตรังต่อนะครับ
ครับ
นี่ก็ได้รับการอธิบายนะครับ ว่าทำไมเราต้องเผาในวันนี้นะครับ เพราะว่า รังมันแตก
แต่ข้างล่างด้วยครับ
ข้างล่างด้วยนะครับ ซึ่งมันอยู่เหนือหัวเราไปไม่นี่ครับ ประมาณ2 เมตรเองครับเพราะฉะนั้นมันอันตรายนะครับ
ครับ
ต้องเอาลง
ตั้งแต่ต่อกันสองคนเนี่ย <laughs> สองคนสามคน
นะครับ เดี๋ยวมาดูคุณไม้ พิชิตรังต่อรังนี้กันนะครับ
ครับ